Street House แล้วกันเนอะ มันน่าจะง่ายสุดละป้าครับ ready up ไปเลยพวกเรา ready เลยครับ
Ready ไปกันเถอะโอเคในโกะนำเลย
Start ดู เรากำลังจะหลอกล่อให้คนซื้อ
หืม หรืออะไร
ซื้อเกมไง <laughs> ซื้อกระทงในโกะมั้ง
โอ้โดน เออ <laughs>
ทีวี ตัวหนึ่งจะต้องโดนผีหลอก <laughs> ถ่ายรูปผีให้ได้ using smudge stick ในโกะเอา smudge stick มา เราต้องใช้ smudge stick ให้ผีมันใจเย็น เดี๋ยวต้องรอตอนที่เราเจอห้องผีก่อน
เอ้ยอย่าหลุด
ผีชื่อว่าเจนนิเฟอร์วิลเลียม
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยค้างโอ้ย
โอ้ยหัวสั่นเลย The no I'm right down เอ้ยทำไมอะไรอะ
ไป
you should also use M ถ้าเกิดเราเรียกชื่อเขาเขาจะโกรธเรา เพราะฉะนั้นก็ ตะโกนด่าเลย
มีผี มีผีตัวไหนไม่กลัวบ้าง หวัดดีแก๊ปมีใครอยู่บ้านไหมโอ้ยโอ้ย
เอ้ยตกใจ
โอ้ยกูจ้าจ้าจ้า เนโกะอย่าดีดีโหก็ตกใจ
ก็ไม่ได้คิดนะก็ตกใจคุณมีลาแล้ว
โอเคเราจะใช้เวลานี้ให้คุ้มค่า5
เปิดยัง
นาทีที่เขาให้มา
ใช่5 นาทีผีจะยังไม่ออกมาเพราะฉะนั้นเราเดินเต็มที่เลย
สวัสดีแก๊ปไม่ใช่ห้องนี้โอเคไปละโอเคตามเลย let's go let's go เฮ้ย 12 12เฮ้ย 10 10 10
เราต้องเปิดเพลง เฮ้ยห้องข้างล่างผีข้างล่างอ่ะผีข้างล่างอ่ะ
ห้องล่างห้องล่างห้องล่าง 10 10 10มัน10
เอาโยนแม่งไว้นี่แหละปะ
ห้องนี้ไหม
ต้องคุยไหม
ไม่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 มันแถวเนี้ยว่าห้อง มัน10อะ ไม่12 13 10ตรงนี้10เลยตรงนี้10ที่ยืนอะ
แถวนี้แหละ
ตรงนี้ที่ยืนแถวนี้มัน10อะ
โอเคฮะ ทำไมของในกลุ่มไม่ตีแล้วอ่ะน้องเดินไปไหนแล้ว
โอเคงั้นเราจะเอาไปเอาขากล้องมาตั้งไหมหรือว่ายังไง
เดินหนีเหรอ ไปหาเอาหาของมาลองแปลว่าน้องไม่ได้อยู่ในห้อง
90เออนี่ดีกว่า
อ๋อตรงนี้แหละตรงนี้แหละไปขึ้นเราได้แล้ว
90 อ่ะตามอะไรเหรอ
เดินอยู่เดี๋ยวกดตามติดติดในกลุ่มไม่ทิ้งหรอกกูบอกเลยในกลุ่มคนอย่างในกลุ่มอ่ะทิ้งไม่ได้
เรากลัวไง เป็นไงนะ
ไม่ต้องกลัวในกลุ่มไม่มีการทิ้งเพื่อน
ตั้งไง ตั้งไง
ตั้งไว้ตรงเล่มนั้นแหละฮะ
จีเหรอ จีเหรอปึ๊บเปิดกล้องยังเปิดยังเฮ้ยเปิดยัง
เฮ้ยกดผิด นะ
โอเคเปิดแล้ว
ต้องกด แล้ววะ เอ๊ะกดอะไรวางวะ กดแล้ววางอ่ะF ใช่ F วาง
วางกล้องไง
เปิดกล้องไว้ใช่ไหมฮะ
เปิดแล้วโอเคเปิด
กดแล้ววางเลยฮะ
แล้วครับไปเถอะครับเหลือเวลา1
ไปฮะ
นาทีกว่าๆต้องไปวาง
เดี๋ยวก็ดูหน่อยสิ
ไม่มีอ่ะ
นิ่งสงบสยบทุกความเคลื่อนไหว
มัน
เรายังไม่ได้ลองคุยกับผีเลยนี่นะไปเขาชื่ออะไรอะเจนนิเฟอร์วิลเลียม
โอเค
ไปเร็วไปด้วยกันคุณเอากล้องถ่ายรูปไปด้วยเผื่อผีโผล่มาต้องถ่ายรูปผี น้องเขียนไหมไม่เขียนห้องนี้จริงปะเนี่ยฮัลโหล
เราต้อง อันนี้ไหมอ่ะ ไม่มันแถวเนี้ยมันต้องอยู่เป็นห้องไม่ปกติผีอ่ะ มันอยู่เป็นห้องไหมอ่ะ
แต่มันไม่ดังแล้วแต่เมื่อกี้ตรงนี้ดังจริงๆอ่ะเนี่ยอยู่ดีก็ไม่ดังแล้วทุกอย่างเงียบมาก
เนี่ยในโกะเราไม่ไปชั้นบนไงในโกะ
ไม่เกี่ยวชั้นบนก็ไม่เกี่ยวเอ้ยใครเปิดไฟอ่ะคุณเปิดไฟเหรอ
ไม่ ไม่ได้เปิด
อ้าวผีเปิด
แถวนี้ไม่ได้เปิด
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลจ้าฮัลโหล Are you here? 안녕하세요. 감사합니다.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อจ้าจ้าจ้า
아 나 ขึ้นขึ้นขึ้น
จ้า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 ไปกระพริบไฟเหี่ยวจ้าจ้าไปอยู่แล้วครับ
เอ้ยเรายังไม่ทันได้เรียกชื่อเลยทำไมไฟกระพริบอ่ะเดี๋ยวนะตอนนี้คือเรามีอะไรบ้างอ่ะคือไฟกระพริบมันนับว่าเป็นเดี๋ยวนะมีไฟฉายอยู่ใช่ไหมมีอะไรที่ไม่จำเป็นบ้างไหม
ในโกะไงไม่จำเป็นโอ้โทษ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 
เวียงด้วยไฟฉายเลย
เฮ้ย
ในโกเองในโกเองไม่มีอะไรเฮ้ยเขาเขียน
ไหน ไหนไหน
ว่าอะไรอ่ะถ่ายรูปไปเร็วแคนนันอ่ะโอ
อะไรนะ ไปไหนมันไปถ่ายมาถ่ายดิมันไปถ่าย
วิ่งวิ่งวิ่ง
ซองหน่อยซองซองหน่อยซองหน่อยซองซองมาหน่อย
ถ่ายหรือยังถ่ายหรือยัง สองสองสอง
มันต้องถ่ายเหรออันนี้ไม่ใช่เป็นหลักฐานเหรอ
ถ่ายไว้ก่อนก็ได้เผื่อไว้
อ่า
เผื่อมันจำเป็นต่อชีวิตและทรัพย์สิน
ไปดูกดออฟไปขึ้นก่อนขึ้นก่อน นี่
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใช่มันไอ้นี่นี่หว่า Ghost with writing Ghost writing Ghost writing
Spirit Box มีได้คุยไหมเมื่อกี้ได้คุยไหม
ไม่ตอบอ่ะมีแต่
มีแค่ Ghost Writing ตอนนี้
ปิดไฟเปิดปิดไฟ
EMF นี่ถึง5ไหมเมื่อกี้ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงไม่เคลื่อนเลยเคลื่อนแค่สองแล้วก็หยุดไป
มีแค่ Ghost Writing อ่ะ Ghost
เฮ้ยเอ้ยกด off มี ghost orb มี ghost orb
อ๋อ
ติ๊ก ghost orb ไปเลยค่ะเมื่อกี้
โอเคโอเค ghost orb ghost orb เออไหน
ghost orb ขึ้น หันมาเห็นพอดีโชคดีไปเอ้ยอีกอย่างเดียวแล้วตอนนี้ไปลูกอุ้ยอะไรอะตกใจไฟโอ้ย
ไปเลยเออนะเรา
ไปเราไปคุยถ้าเขาตอบเราจบแล้วแล้วก็ไม่ก็ไปหาสปินอ่ะ Jennifer William, are you here? I'm friendly.
ไม่
You can talk with me. Just talk.
ไม่
Just talk with me.
ไม่
Please.
ไม่
<laughs> I want to go. Just talk with me, Jennifer William.
กดคุยยังไงนะ
คุณเป็นคนไทยหรือเปล่า Are you Thailand? นี่ไงใช้เครื่องนี้ใช้เครื่องนี้
กดเลยคุยนะ
Jennifer William Jennifer William กด B ฮะ Jennifer William Jennifer William Jennifer Jennifer อุ้ย
เฮ้ มีชื่อน่าเกิน อ๋อเรายังไง
ชื่ออะไรโอ้ยโอ้ยหล่นหล่น
โอ้ยโอ้ยจ้าจ้าจ้าแค่ถามคุณเป็นคนอะไรเองแค่ถามเป็นคนประเทศอะไรเองทำไมต้องโกรธกันด้วยเดี๋ยวเราไม่ได้เหยียด
เอาปิดไฟ เขาบูบี้คนจีนอ่ะเขาบูบี้คนจีนพูดจีนปุ๊บโกรธปั๊บ เนโกะว่าเราตอบไปเหอะเนโกะไม่รู้อ่ะมันไม่มีอะไรเลยอันสุดท้ายอันที่สามเนี่ยมันไม่มี not เนโกะคิดว่า ไม่ใช่ยูเรอิ เพราะว่ายูเรอิเนี่ยจะต้องมี
เป็นเชดใช่ไหม
fishing template ต้องแบบว่ามีไอออกจากปากซึ่งเนี่ยเราเดินกันมานานมากก็ยังไม่มี fishing ออกจากปากก็คิดว่าอาจจะเป็นเฉด
แต่เฉดมันต้องมี EMF 5
EMF level 5 เราอาจจะหาไม่เจอเองหรือไม่ก็น้องอาจจะช้าก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็เดาไปเลยว่าเป็นยูเรอิเอ้ยไม่ใช่เฉด
เฉดกลับบ้านกันเถอะ
ไปปิดเลยเราเลิกแล้วใช่ไหมเลิกแล้วใช่ไหม <laughs>
เดี๋ยวก่อน
เอากดผิด
เป็นไงนะ บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่
คลิก
ไปแล้ว
Goodbye Jennifer William ทำไมผีมันไม่ยอมคุยด้วยอ่ะหนูน้อยใจ ไม่ล่าเล่นกันเถอะ
เอ้ยถูกเอ้ยอ่ะ
เฮ้ยนี่
ถูกอ่ะ
คือเก่งอะครับ เก็บให้หน่อยมันเก็บไม่ได้มันเล็กจัดจัด
เก็บอะ
กระดูกไก่ตายแล้วโอเคมา
เนี่ย กินแล้วไม่ทิ้งเนี่ยบ้าบอ
ไอกระดูกไก่บ้าใครกินอะไรวะอย่าให้รู้นะ
เออสองนี้ได้ไหมถ้าจะสองทำไหมนี่สองลายนิ้วมือทำไหมวะ
ไปแล้วกันไปด้วยกันมาตัวตัวนะกลัวมากเลยกด F เพื่อวาง F F ตื้อโอเค252เอ้ยแล้วใครเปิดไฟอะไรก็ปิดไปแล้วไม่ใช่หรอ
เอ้า ผีไม่ชอบ
เปิดเก่งโอ้
ที่มืดเหรอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไป
ย
ไปลาก่อยลาก่อยอ่ะผีผีผีปิดประตู
โอ้ยประตูล็อกกดนี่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 ประตูล็อกนี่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 ไปไปไป
ไปอะแก ไม่อยู่อะ ผีวิ่งเร็วเฮียเฮียโอ๊ยโอ๊ยไอ้ยะยะจ้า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 บ๊ายบายเลโก้
คุณตายเหรอ
ลอง
ตายเหรอคุณพูดหน่อยพูดกับเนโกะเดี๋ยวนี้ได้ไหมอย่ามาเงียบใส่อย่างนี้
ปีมองเทงแล้ว